ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคย แล้วก็กันเลยดีกว่านะ ซึ่งในส่วนของตัวคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการเล่นในส่วนของตัวแอป Biu Man ซึ่งสำหรับตัวคลิปนี้ ผมจะมาทำการสอนทุกคนหรือว่าสอนเพื่อนๆ หาเหรียญกันเลยดีกว่านะครับสำหรับใครที่อยากหาเหรียญก็สามารถเข้ามาเลยเลยนะสำหรับตัวแอป Biu Man ตัวนี้ ซึ่งสำหรับการหาเหรียญเราจะสามารถได้รับจากตรงไหนบ้าง ให้เรากดคลิกเข้ามาตรงคำว่าเริ่มเกมไปเลยทันที การเล่นก็ง่ายๆนะครับ ให้เราเล่นในส่วนของหน้านี้ให้จนจบ ตัวนี้ให้เพื่อนเลือกตัวไหนก็ได้ ในส่วนตัวนี้ผมจะเลือกเป็นตัวจรวดนะครับ นี่ ระยะยิงก็ถือว่าไกลนะครับ แล้วก็ยิงแรงด้วยนะครับสำหรับจรวดตัวนี้ ตัวนี้นะครับเราก็ทำการเล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกดคลิกเข้ามาในหน้าของตัวถัดไปเลยนะครับ เอ้า กดผิด กดชั้นทางออกนะครับ แล้วก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหรียญ ซึ่งเราสามารถนำมาแลกเปลี่ยนในส่วนของบัญชีตัวแทนได้ ซึ่งบัญชีตัวแทนตัวนี้เราก็สามารถกดนำออกได้ทุกคน นี่นำออกเลย ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ที่การบริจาคพันธมิตรเลเวลสี่นะครับ เฮ้ย เลเวลสามนะครับ ถ้าถึงเลเวลสี่เมื่อไหร่ ผมก็จะสามารถถอนเงินได้ทันทีนะครับ แต่ว่าขาดอยู่ประมาณเยอะเลยทุกคน ขาดอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน ผมก็จะได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็รอก่อนทุกคน เดี๋ยว วี พี สี่ น่าจะมาในอีกไม่ช้านี่แหละนะครับ อาทิตย์หน้าน่าจะได้แล้วสำหรับ วี พี สี่ ตัวนี้ แล้วก็ให้เรากดคลิกเข้ามาตรงคำว่างานได้เลยนะครับ หนึ่งที ตัวนี้ผมก็เล่นไปตอนเช้านะครับ ก็ครบแล้วแหละนะครับ กดฉันเห็นเลย ได้รับมาสองตัวนะครับสำหรับกุญแจเพื่อนำมาปลดล็อกในตัวขุมสมบัตินะครับ ในส่วนต่อไปเราจะได้รับจากการเชิญเพื่อน เชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับ เราจะได้รับทันทีอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย เหรียญ ก็จะมีอย่างเช่นประมาณ สี่ ภารกิจ สาม ภารกิจนี่แหละนะครับ ที่เล่นแล้วเราได้รับเหรียญนั่นเอง ก็จะมีอย่างเช่นนะครับ หากเพื่อนของคุณถึงระดับสอง เราจะได้รับทันทีอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เหรียญ หากเพื่อนของคุณนะครับ ถึงระดับหก เมื่อไหร่ เราจะได้รับทันทีอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ นี่ เดี๋ยวทุกคนลืมเช็คอินเลยทุกคนกดเข้ามาในหน้านี้ เดี๋ยวเช็คอินเอาตัวธนบัตรก่อน ผมรับอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง ธนบัตรกดรับเลย นี่แล้วก็กดฉันเห็น ได้รับมาแล้วทุกคนสำหรับ สามสิบสอง ธนบัตรตัวนี้ ตัวนี้ผมขาดประมาณ เก้าสิบ ธนบัตร เราก็สามารถถอนได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเล่นในส่วนกิจกรรมเปิดขุมสมบัติก่อน กดคลิกมาในหน้านี้ เฮ้ยทุกคน ทำไมธนบัตรมันหายากขึ้นเรื่อยๆทุกคน เออ งงนะ เฮ้ย ไม่ได้อีกแล้ว อยากขอแผนที่ใหม่ก็ไม่ได้นะ เออ พอดีหาได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เห็นไหมทุกคน ผมได้แค่เฉพาะครั้งเดียวจริงๆนะครับ สำหรับตัวธนบัตรตัวนี้ เออ นะ ก็ยากพอสมควรเลย ส่วนใครที่อยากจะถอนเงินก็กดคลิกเข้ามาในหน้านี้หนึ่งที่ เราสามารถถอนเงินได้เลยนะครับ ขั้นต่ำ สิบ บาท ถอนเงินเข้า True Money Wallet ตัวนี้ก็ยังจะไม่ถอนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนทุกคน ส่วนใครที่ชื่นชอบนะครับ หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนฝากเพื่อทำการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามในส่วนของช่อง RAMZA ด้วยละกันนะครับ คลิปนี้อาจจะต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ